สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้จะพาไปรู้จักกับ สิบ อันดับเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า หรือ Best ten Fighter Jets in the World for Year twenty twenty-five ในโลกของการบินทหารที่ไม่หยุดนิ่ง เทคโนโลยีใหม่ๆ ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ได้กำเนิดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจ สิบ อันดับเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ โดยข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงความโดดเด่น และศักยภาพของแต่ละรุ่น โดยเกณฑ์การจัดอันดับพิจารณาจากหลากหลายปัจจัยที่สำคัญ ทั้งเทคโนโลยีและสมรรถนะ ระบบเรดาร์ อาวุธ ความเร็ว ความคล่องตัว และเทคโนโลยีล่องหน พร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับที่ สิบ h a l Tejas เอ็ม เค สอง จากประเทศอินเดีย เครื่องบินรบ multirole ขั้นสูง เทคโนโลยีเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัย มีความคล่องตัวสูง และศักยภาพในการพัฒนาสูง อันดับที่ เก้า มิโคยานมิก ยี่สิบห้า เครื่องบินรบ multirole ขั้นสูง เทคโนโลยีเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัย มีความคล่องตัวสูง และค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำ ถือเป็นเครื่องบินรบที่น่าสนใจสำหรับบางประเทศ ที่เน้นการประหยัดในการใช้จ่ายในการปฏิบัติการ อันดับที่ แปด Lockheed Martin เอฟ ยี่สิบสอง Raptor จากประเทศสหรัฐอเมริกา เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า เทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง สมรรถนะเหลือเชื่อ และมีขีดความสามารถในการรบที่เหนือชั้น เป็นอีกหนึ่งเครื่องบินรบที่ถือว่ามีศักยภาพในการปฏิบัติงานสูง อันดับที่ เจ็ด Saab เจ เอ เอส สามสิบเก้า gripen สัญชาติสวีเดน เครื่องบินรบ multirole ขั้นสูง พร้อมเทคโนโลยีเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยทรวนทรงที่มีรูปร่างขนาดเล็ก คล่องตัวและประหยัด อันดับที่ หก เอฟ เอ แถบ สิบแปด E ขีดทาง F Super Hornet สัญชาติอเมริกัน เครื่องบินรบ multirole ขั้นสูง ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัย มีความคล่องตัวสูง และมีความอึดในการออกรบ อันดับที่ ห้า ดาโซ ราเฟล สัญชาติฝรั่งเศส เป็นเครื่องบินรบ multirole ขั้นสูง เทคโนโลยีเรดาร์และระบบอาวุธที่ล้ำสมัย มีขีดความสามารถในการรบหลากหลายรูปแบบ อันดับที่ สี่ Eurofighter Typhoon ซึ่งเป็นความร่วมมือของประเทศในแถบยุโรป เป็นเครื่องบินรบ multirole ขั้นสูง เทคโนโลยีเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพสูงในการรบทั้งในอากาศและภาคพื้นดิน อันดับที่ สาม เฉิงตู เจ ยี่สิบ สัญชาติจีน เป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ของจีน พร้อมเทคโนโลยีล่องหนและความคล่องตัวสูง มีศักยภาพในการท้าทายความยิ่งใหญ่ของ f35 ถือเป็นผู้นำเทคโนโลยีแถบเอเชีย ที่จะต่อกรกับยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาได้ อันดับที่ สอง ซูโคย ซู ห้าสิบเจ็ด จากประเทศรัสเซีย เครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ของรัสเซีย พร้อมเทคโนโลยีล่องหน ความเร็วเหนือเสียง และอาวุธล้ำสมัย เป็นภัยคุกคามสำคัญในสมรภูมิรบ ซึ่งสามารถต่อกรกับ f35 ของอเมริกาได้ บางก็ว่ากันว่า มีความเหนือชั้นเทียบเท่ากับ f35 ของสหรัฐอเมริกา อันดับที่ หนึ่ง จะเป็นใครอื่นไม่ได้อย่าง Lockheed Martin f35 Lightning ทู สัญชาติอเมริกา โดยเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก มีเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง ระบบเซ็นเซอร์อันล้ำสมัย และความสามารถในการโจมตีหลากหลายรูปแบบ การจัดอันดับนี้เป็นเพียงภาพรวมเบื้องต้น การเลือกเครื่องบินรบที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับความต้องการและภารกิจเฉพาะของแต่ละประเทศ แต่อย่างไรก็ตาม สิบ อันดับที่ดิฉันนำเสนอมานี้ ล้วนเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูง เทคโนโลยีล้ำสมัย และศักยภาพในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสมรภูมิรบยุคใหม่ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ และก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปดีๆ สู่สาธารณชนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ